สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว Revice Remix Figure Mask Rider Revice and Mask Rider Vice Rex Genome Set วันนี้เราก็มาอยู่กับของเล่นในลายของ Revice Remix Figure นะครับ ซึ่งลายนี้ก็จะเป็นลายที่เขาก็จะเปลี่ยนชื่อลายไปตามซีรีส์นะฮะ มันก็จะเป็น Action Figure ของตัว Character Rider ซีรีส์ที่ฉายในช่วงนั้นนะฮะ ซึ่งแต่ละซีรีส์เนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นต่างๆกันไปนะครับ ตามในหนังเลย ซึ่งปกติเนี่ยผมไม่ได้เก็บลายนี้เลยนะฮะ แต่พอเจอลูกเล่นรวมร่างด้วยท่าสุดพิสดารของ Revice เข้าไปนะครับ ผมก็เลยต้องจัดมาซะหน่อยนะฮะสำหรับแพ็กเกจนะครับ หน้ากล่องก็จะเป็น Windows นะฮะ ให้เห็น figure ด้านใน สองตัวนะฮะ ก็จะมี Kamen Rider Revice กับ Kamen Rider Vice ครับ แล้วก็สามารถรวมร่างกันเป็น T-Rex ได้แบบนี้นะฮะ ด้านข้างกล่องก็จะเป็นรูปตัวของเล่นนะครับ ก็จะมี Revice กับ Vice ยืนอยู่นะฮะ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะมีตัวอย่างของกิมมิคการรวมร่างว่าจะรวมร่างประมาณไหนอะไรแบบนี้นะฮะ ด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวอย่าง action pose ท่าให้ดูว่า pose ประมาณไหนได้บ้างนะฮะ ส่วนด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีหน้าของไรเดอร์ทั้งสองคนนะครับสำหรับกล่องแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยชอบกล่องแบบใหม่ของ Bandai สักเท่าไหร่เลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยตัวสันตรงนี้มันจะอยู่ที่ด้านหลังกล่องนะครับ แต่หลังๆมานี่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้เก็บซีรีส์ไรเดอร์ของ Bandai นะ ทั้ง ดี เอ็กซ์ เข็มขัดอะไรก็ตามนะครับเขาย้ายตรงสันเนี่ยมาไว้ด้านหน้าแทนแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะเก็บกล่องลำบากด้วยนะครับ เวลาแพ็คส่งอะไรแบบนี้มันก็ค่อนข้างจะลำบากนะฮะสำหรับแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแกะของข้างในมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะหน้าตาประมาณไหนนะครับเมื่อแกะจากกล่องเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับความรู้สึกแรกนะครับพอแกะออกมาแล้วก็รู้สึกว่าตัวค่อนข้างจะเล็กนะครับแล้วก็จุดขยับเนี่ยมันก็อาจจะมีติดขัดบ้างบางจุดนะครับแต่ก็โดยรวมก็ถือว่าถ้าเอาไปเล่นแบบไม่คิดอะไรมากก็โอเคนะครับเพราะเขามีลูกเล่นในการทำรีมิกซ์รวมร่างกันเป็น T-Rex ด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับจุดขยับกันนะครับเริ่มดูที่ Revice นะครับที่ส่วนหัวนี่เขาก็จะลงสีมาให้ประมาณนี้นะครับจะเห็นว่าสีที่เขาลงมามันจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะอาจจะเป็นเพราะว่าลายนี้มันเป็นของที่เน้นกิมมิคนะครับไม่ได้เน้นความสวยงามส่วนจุดขยับก็จะเป็น ball joint นะครับสามารถขยับได้อิสระช่วงคอกับลำตัวนี่มันจะติดกันไปเลยนะครับจะไม่สามารถขยับได้จะขยับได้แค่เป็นช่วงหัวด้านบนแบบนี้นะฮะส่วนหน้าอกก็จะมี detail แบบนี้นะครับเขาก็ลงสีมาให้ประมาณนี้ส่วนเข็มขัดเนี่ยไม่ได้ลงสีอะไรมาให้เลยนะครับแต่ว่าก็มี detail มาให้ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับส่วนของเกราะไหล่ก็จะสามารถยกขึ้นได้แบบนี้นะฮะและช่วงต้นแขนก็จะเป็น butterfly นะครับสามารถพับไปด้านหน้าแล้วก็ไปด้านหลังได้นิดหน่อยแบบนี้นะครับตรงจุดที่ผมค่อนข้างจะเสียดายนะครับนั่นก็คือตรงช่วงระหว่างหัวไหล่กับแขนเนี่ยมันไม่สามารถหมุนได้นะฮะถ้าเกิดว่ามันหมุนได้เนี่ยมันจะดีมากเลยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ติดขัดนะครับสำหรับจุดขยับส่วนข้อศอกนะครับก็จะเป็น single joint นะครับสามารถงอได้ถึงแค่ประมาณนี้นะครับเป็นแค่รูปตัว L แล้วก็สามารถหมุนไปซ้ายไปขวาแบบนี้ได้นะฮะข้อมือนี้ก็สามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่สามารถงอขึ้นลงได้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ติดเหมือนกันส่วนช่วงลำตัวนะครับก็จะเป็น ball joint ตรงส่วนหน้าอกกับส่วนช่วงท้องนะครับก็จะสามารถยกขึ้นได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ก้มได้ประมาณนี้หมุนได้สามร้อยหกสิบอันนี้ก็เป็นจุดใหญ่ๆจุดหนึ่งที่น่าเสียดายเลยนะครับนั่นก็คือช่วงเอวนั่นเองนะฮะที่เขาไม่ได้ทำมาให้มันขยับได้นะครับก็จะติดตายไปเลยนะฮะขยับได้แค่ช่วงหน้าอกอย่างนี้นะครับสำหรับด้านหลังก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้นะครับก็จะเป็นเกราะที่จะไปคลุมหัวตอนที่รีมิกซ์เป็น T-Rex นะฮะส่วนต้นขาก็จะเป็น ball joint นะครับสามารถขยับได้ค่อนข้างจะอิสระนะครับไปข้างหน้าได้ขนาดนี้แล้วก็ไปข้างหลังได้ขนาดนี้ส่วนหัวเข่าเป็น single joint นะครับสามารถงอได้ ถึงประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถหมุนไปซ้ายไปขวาได้แบบนี้เหมือนกับแขนเลยนะครับ ส่วนข้อเท้าเป็น ball joint นะครับ สามารถขยับได้ค่อนข้างจะอิสระ ใต้เท้าก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ มันจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเขาจะมี detail เป็นรูปเลขห้าแบบนี้มาด้วยนะครับ เหมือนกับในซีรีส์ ต่อไปก็มาดูที่ตัว Vice กันนะครับ ส่วนหัวที่ผมมองว่าเขาก็ทำสีออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ถึงมันจะแบบไม่ค่อยคมมากอย่างที่บอก ส่วนหัวก็จะเป็น ball joint แบบนี้ คล้ายๆกับของ Revice นะครับ แต่ว่าเขาจะเงยแล้วก็ก้มได้น้อยกว่า เพราะมันจะติดตรงส่วนผ้าพันคอนี่นะครับ ตรงช่วงหน้าอกนะครับเขาก็ลงสีตรง mark รูป T-Rex แบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็สีเงินตรงนี้ก็ลงมาให้แบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงผ้าพันคอนี่ก็จะเป็น ball joint นะครับ สามารถขยับได้ประมาณนี้ พวกสีนี่ก็เรียกได้ว่าเขาลงมาค่อนข้างจะพื้นๆนะฮะ ไม่ได้มีการใส่ detail อะไรเยอะนะครับ ส่วนจุดขยับเนี่ยนอกจากส่วนหัวเนี่ยมันจะเหมือนของ Revice ทุกอย่างเลยครับ ก็อย่างเช่นตัวเอวขยับไม่ได้ขยับได้แค่หน้าอกท่อนบนแบบนี้นะครับ ตรงเกราะไหล่ตรงนี้ก็จะเป็น ball joint นะครับ สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ ที่ต่างจากของ Revice ก็คือจะมีหางนะครับ หางก็จะยกขึ้นได้ขนาดนี้ แล้วก็ลงได้ขนาดนี้นะ ช่วงขาก็จะมี detail ประมาณนี้นะครับ และใต้เท้าก็จะมี detail แบบนี้นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะฮะ แต่ก็จะเป็น detail เป็นรูปเลขศูนย์แล้วก็เป็นรูปเหมือนเท้าสัตว์นะฮะ เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ไซส์ค่อนข้างจะเล็กพอๆกับกันดั้มเลยนะครับ ตัวพอๆกันเลย เทียบขนาดกับ Figuarts Standard ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ตัวเล็กไปเลยนะครับ กลายเป็นแบบพ่อลูกไปเลยนะฮะ หัวสูงแค่ประมาณไหล่ของ Figuarts เองนะครับ เทียบขนาดกับ Figuarts ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ไซส์ก็ยังถือว่าเล็กกว่า Figuarts อยู่ดีนะครับ เผื่อใครอยากจะรู้ว่าจะเอาไปเล่นกับ Figuarts Kamen Rider ตัวอื่นได้หรือเปล่านะครับ ก็จะออกมาเป็นไซส์พ่อลูกแบบนี้นะฮะสำหรับของที่ให้มานะครับ ก็จะมีมือแบของ Revice หนึ่งคู่ มือแบของ Vice หนึ่งคู่ Oin Blaster ห้าสิบ โหมดปืน Oin Blaster ห้าสิบ โหมดขวาน ข้อแตกต่างนะครับก็คือโหมดขวานเนี่ยมันจะขนาดใหญ่กว่าโหมดปืนนะครับ ถ้าเทียบกันก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ pose ไว้เป็นท่าประจำนะฮะ ก่อนที่อิกิจะแปลงร่างหรือว่าก่อนจะต่อสู้ก็จะ pose ท่านี้นะฮะ พร้อมกับประโยคเด็ดว่า ไวติคิตาแซ่ ลองให้ถือ Oin Blaster ในโหมดปืน แล้วก็กำลังกระโดดยิงอยู่กลางอากาศก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า pose ออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้สวยอะไรมาก แต่ก็พอเล่นได้นะครับ ลองเอา Oin Blaster ในโหมดขวานมาให้ Vice ถือดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ พอมา pose ท่าแบบนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างจะหงุดหงิดเลยนะครับ เวลาขยับเล่นเนี่ย เพราะตรงช่วง ball joint ที่ต้นขานี่นะครับ มันค่อนข้างจะขยับได้จำกัดนะ แล้วก็ข้อเท้าก็ไม่สามารถพับไปซ้ายไปขวาได้อย่างอิสระอีกนะครับทำให้กว่าจะจัดท่ายืนแบบอ้าขาแบบนี้ได้นี่ก็ล้มไปหลายรอบเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ pose เอาไว้เป็นตอนที่ใช้ท่าไม้ตายนะครับ ตรงเท้านี่ถ้าเกิดว่ามองดีๆก็จะมีเลขห้ากับเลขศูนย์เป็นเลขห้าสิบตามกิมมิคของในเรื่องนะฮะ ท่า pose นี่จริงๆต้องใช้มุมกล้องช่วยนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยดูเป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะฮะ ด้วยจุดขยับที่มันค่อนข้างจะติดหลายส่วน เอาจริงแล้วก็รู้สึกว่าเล่นแล้วไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะครับกับตัวนี้ ต่อไปก็มาถึงกิมมิคหลักของสองตัวนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือการรีมิกซ์หรือว่ารวมร่างกันเป็น T-Rex นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันที่ Revice นะครับ ก็ขั้นแรกให้ยกตรงส่วนเกราะด้านหลังนี่ออกมาแบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้แล้วก็ดันหัวให้เงยขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตรงเกราะเนี่ยครอบหัวไปเลย แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ขยับแขนทั้งสองข้าง มาด้านหน้า แบบนี้แล้วก็จัดทรงให้มันประมาณนี้นะครับ ให้เป็นปากด้านล่างของ T-Rex นะครับ ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นตรงนี้ก็จะมีจอยอยู่นะครับ ให้กางออกมา แบบนี้นะครับ ที่ต้นขาอีกข้างก็จะมีเหมือนกันนะฮะ ก็กางออกมาแบบนี้ แล้วก็ให้งอขา เอาไว้ ประมาณนี้ทั้งสองข้างนะครับ เท่านี้ก็เตรียมการรวมร่างเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็มาที่ Vice นะครับ ก็จะเป็นในส่วนขา ขั้นแรกก็ให้ถอดตรงเกราะหน้าแข้งนี้ออกนะครับ แบบนี้ แล้วก็หมุนเอาด้านนี้ลง แล้วก็เอามาติดที่เท้าแทนแบบนี้ เพื่อที่จะกลายเป็นเท้าของ T-Rex นะครับ อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะฮะ ถอดตรงเกราะออกกลับด้านแล้วก็ เอามาติดที่เท้า เท่านี้ก็จะได้เท้าของ T-Rex แล้วนะครับ แล้วก็จับงอขานิดนึงแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้งอแขนของ Vice มาด้านหน้าประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นำ Revice ที่เตรียมการรวมร่างแล้วนะครับ ใต้เท้าของ Revice เนี่ยก็จะมีรูอยู่แบบนี้นะฮะ ให้เอามาติดที่เดือยตรงต้นขาของ Vice ที่อยู่ตรงนี้ทั้งสองข้าง แบบนี้นะฮะ พอหลังจากเอาเท้าของ Revice ไปติดที่ต้นขาแบบนี้แล้วก็ที่แขนของ Vice จะมีรูอยู่แบบนี้นะฮะ ให้เอามาติดที่เดือยที่เรากางมาจากต้นขาของ Revice เมื่อกี้นะครับ ติดเข้าไปเลย แบบนี้นะครับ อีกข้างก็เหมือนกันเลยนะ ติดเข้าไป พอติดเข้าไปทั้งสองข้างเนี่ยมันก็จะล็อกนะครับ ต่อไปให้หมุนเกราะแขนของ Vice มาด้านหน้าแบบนี้นะฮะ ทั้งสองข้างเลยนะครับ เพื่อที่จะกลายเป็นมือของ T-Rex จากนั้นก็กางตรงส่วนเกราะไหล่ของ Vice ออกมาแบบนี้นะครับ อีกข้างก็กางเหมือนกันนะครับ แบบนี้ สุดท้ายนะครับก็จัดทรงของผ้าพันคอข้างหลัง Vice เนี่ยนะครับ ให้มันมาต่อกับหางของ Vice แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะกลายเป็นหางของ T-Rex มันจะไม่มีล็อกอะไรนะ ก็แค่จัดทรงให้มันต่อกัน เมื่อรวมร่างเป็น T-Rex เราก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ พอจะดูเป็น T-Rex บ้างไหมฮะ ผมว่าเขาก็พยายามที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเป็นในหนังเนี่ยมันก็จะกลายเป็น ซี จี เป็นดูเหมือน T-Rex ไปเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มันก็ดูยังไงก็ยังเป็นคนสองคนมาทำท่ากายกรรมกันนะฮะสำหรับจุดขยับพอเป็น T-Rex แล้วเนี่ยจุดขยับมันก็จะน้อยลงนะฮะ มันก็จะเหลือแค่ตรงส่วนขาของ Vice แบบนี้นะฮะ ที่เป็นขาของ T-Rex ก็จะขยับได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนแขนที่เป็นแขนของ T-Rex เนี่ยมันก็จะหมุนขึ้นลงได้แบบนี้แค่นั้นนะฮะ จุดที่ต้องชมอย่างหนึ่งนะฮะก็คือถึงจะเป็นท่าพิสดารแบบนี้นะครับ แต่พอรวมร่างเราก็สามารถยืนได้โดยที่ไม่ต้องใช้ฐานนะครับ จุดที่ผมรู้สึกว่าน่าเสียดายจุดหนึ่งนะฮะก็คือตรง part มือเนี่ยพอเป็น T-Rex แล้วผมอยากจะให้เขาให้ part เป็น part มือสองข้างติดกันเป็น part เดียวไปเลยนะฮะเพราะพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยแขนมันยังแยกกันเป็นสองข้างอยู่แบบนี้ทำให้เวลาแบบเราอยากจะโพสท่าให้ T-Rex อ้าปากอย่างเงี้ยครับแขนที่เป็นปากล่างเนี่ยมันก็จะแบบทรงก็จะเพี้ยนแบบนี้นะครับพอทุกครั้งที่อ้าปากเนี่ยเราก็เลยแบบจำเป็นจะต้องจัดทรงของแขนใหม่นะให้มันเป็นปากล่างอยู่แบบนี้นะฮะพอรวมเป็น T-Rex แล้วเทียบขนาดกับ Figure Standard Robot Tamashii Gundam แล้วก็ เอ เอส Figuarts แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะกลายเป็นว่าพอรวมร่างแล้วเนี่ยตัวสูงกว่าทุกตัวเลยนะครับอาจจะไซส์พอๆกับ Figure-rise อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันยืนตรงๆเนี่ยก็จะสูงกว่านะฮะอันนี้คือเขางอขาอยู่ด้วยนะครับซึ่งก็ไม่แปลกนะครับเพราะมันเป็นสองตัวมาต่อกันนะฮะตัวมันก็จะต้องสูงกว่าอยู่แล้วนะครับ ลองโพสท่าเป็น T-Rex ตอนกำลังวิ่งดูจะได้ประมาณนี้นะฮะคือพอรวมร่างแล้วลูกเล่นจุดขยับมันก็น้อยลงนะฮะมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับไม่รู้จะโพสท่าอะไรเหมือนกันนะฮะนอกจากท่าวิ่งแบบนี้นะฮะเป็นไงบ้างครับสำหรับ Revice Remix ตัวนี้นะฮะสำหรับผมแล้วนะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะฮะด้วยราคาของมันแล้วนะครับมันควรจะจับเล่นสนุกกว่านี้นะฮะตอนแรกผมก็ค่อนข้างจะคาดหวังกับจุดขยับของมันนะฮะน่าทำจุดขยับแบบจัดเต็มมาให้ขยับสนุกไปเลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือมันติดนู่นติดนี่ไปหมดนะครับมันก็เลยทำให้เวลาแบบจะ action ท่าอะไรเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ตามที่เราคิดเท่าไหร่นะครับส่วนตัวแล้วรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะครับสำหรับตัวนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มตังค์เท่าไหร่เลยนะฮะสำหรับคะแนนนะครับผมจะขอให้ไปที่ ห้าเต็มสิบครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนของ Kamen Rider อยู่แล้ว แล้วก็ชอบ Masked Rider Revice ผมก็แนะนำนะ เพราะว่าตอนนี้ Action Figure ของ Masked Rider Revice ที่สามารถทำกิมมิค Remix ได้เนี่ย มันก็มีแค่ซีรีส์นี้ซีรีส์เดียวนะฮะ จะมีอันนึงมันก็จะเป็นโชโดนะครับ ก็จะเป็น Candy Toy ตัวมันก็จะเล็กกว่านี้ไปอีกนะฮะ ซึ่งก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็เก็บอันนั้นแล้วกันนะครับสำหรับผมไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับ จุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบมากๆเลยเนี่ย มันคือส่วนข้อมือครับที่มันไม่ใช่แบบที่มันไม่ได้เป็น ball joint แล้วก็เดือยตรงข้อมือเนี่ยมันค่อนข้างจะถอดยากแล้วก็เปลี่ยนยากมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมก็ไม่ค่อยจะโอเคนะครับสำหรับรีวิวในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอะไรอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับ Masked Rider Revice หรือว่าของเล่น Revice Remix ตัวนี้ หรือว่าจะอยากติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ ใครที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าดูมาจนถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ